สวัสดีครับ ผมมานั่งรอแฟนคลับท่านหนึ่ง เมื่อกี้เจอที่ร้านยา นัดให้มาถ่ายรูป อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอาเลย นี่นั่งนี่เน่นั่งด้วยกันนี่หน้าร้านเลย
โอ้ยเฮียขอบคุณมากเลยค่ะ
นั่งนี่เป็นกันเองเลย เอากล้องเธออะ
ขอหนูขอหนูขอหนู
กินครบ300 บาทถ่ายได้1รูป
โอเคมองกล้องนะคะ1
หนึ่งสอง
2 3
ให้เขาดูได้แสงได้ไหมต้องดูนะแสงได้ก่อน
ได้ค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากยินดีมากยินดีมาก รวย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 
สาธุขอบคุณค่ะเฮียอุตส่าห์มา
ยินดีมากเลย โอ้ยเอาแล้วร้านอยู่ไหนคะเนี่ย
เอาขนมมาให้ ร้านจริงๆอยู่ที่หนองขยางแต่ว่ามีมาขายที่ตลาดด้วย
อ๋อเหรอลูกขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเอามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอันนึงมา ทุกวันนี้ผมก็ถ่ายรูปแลกอาหารนี่แหละฮะ
ได้ มาร้านนี้นะเช็ดโยเช็ดโย เห็นไหมเนี่ย
มีพวกกันเหรอ
พวกกันเลยเนี่ยพี่สาวหนู
เอาเหรอ
รักมากรักเฮียมาก
โอ้ยโอ้ย
มันรักเฮียมาก
ถึงว่าโอ้
หนูขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ถ่ายรูปแล้วตื่นเต้นมากเลยปากสั่น
พอละ
หนูยังมือสั่นเลยอะ
อยากให้ดูกันมาถ่ายรูปให้สั่นอะ
หนูมือสั่นอะ
โอ้ยชอบการเทโค้งมาเมื่อกี้นี้ นึกว่าจะมาตบคนนี้ โอ้ย
วิ่งมาบอกแล้วว่าแบบติดลูกค้า
โอ้ยขอบคุณมาก
ก็แบบขอให้เฮียรอก่อนรอขอให้เฮียรอก่อนพอเดินไปเอาเฮียเดินมาเอาโบกมือเฮียวิ่งมาอีกโอ้ขอบคุณมากเลยอ่ะ
โอ้ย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 รัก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  ถ่ายเยอะๆเลยถ่ายเยอะๆ จ้า สวัสดีค่ะ ได้เลยแต่ต้องทำอะไรให้กินก่อนนะ
ได้ค่ะอยากทาน
ร้านนี้อะไรขึ้นชื่อ
ปลาลวก หมูกรอบทอดน้ำปลาต้มยำ หัวหมูไข่ อุ้ย ไม่ได้ค่ะต้องโชว์หน่อย
โอ้ย เฮ้ยไฮไลท์ของวันนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันคือสัตว์อะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรมันชื่ออะไรมันใจดีไหม
แบ็คใจดีค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่คุยกับแบ็คแป๊บนึงจะถ่ายรูป มึงดูมันนี่มันร้อนนะ เขาเคยเป็นหมามาก่อนใช่ไหมฮะ นี่มันเกิดจากอะไรถามจริงๆมันกินเยอะหรือว่ามันเป็นมันโรคเป็นโรคอ่ะ
มันกินเยอะค่ะ
กินเยอะเหรอนี่คือหมาของที่ร้านนี่เหรอ สุดอ่ะ
ที่นอนเขา
อ๋อนี่ทำไว้ให้นอนเลยเหรอฮะ ขอเอากล้องตามไปดูส่องมันดูนิดนึงได้ไหมฮะ แบ็ค
เตรียมขู่
โอ้ กัดไหมฮะเนี่ย
ก็เป็นหมาที่ขี้ระแวง
อ๋อ
ระแวงให้หมาขู่อ่ะ
อ๋อ คุณแบ็คครับรบกวนแค่นี้ครับขอโทษด้วยครับ ตามสบายเลยนะฮะคุณแม่ครับผมมานั่งกินข้างนอกดีกว่าฮะ ชีวิตเหงานะเป็นผู้ชายเหงาเหงา
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุข
วางเลยฮะวางเลยครับ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
นี่แหละที่เฮียรอน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดังเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาขายมาตั้งแต่รุ่นกงรุ่นนี้รุ่นลงมานี่เป็น generation ที่3 นี่ผักอันนี้เฮียเห็นตอนแรกไม่ได้จะกินจริงจังแต่ว่าเห็นผักอันเนี้ย
อืม
น่ากินมาก
อ๋อบาย
ไอ้หมูสามชั้นสองชั้นนี่เขาก็บอกอันนี้เด็ดของเขา
ว่าไงครับเป็นไง
3 คำ 4 คำแล้วกัน สมคำเล่า ลือ คือมาอุทัยครั้งเนี้ย ถ้าไม่ได้คำตอบเนี่ยผมกลับไม่ได้เลย
ว่า
ทำไมขา
วันลอย
เก้าอี้มันลอยอย่างเงี้ยครับขาโต๊ะเนี่ยฮะ
นี่ไงหนู
ทำไม
ทำไม
ตอนต่อโต๊ะไม่ได้มาวัดมันเหรอหรือว่าไง
วัดค่ะพี่
แล้วทำไมมันลอยคือพื้นมันยุบลงไปหรือว่าขามัน
ไม่ น่าจะเป็น นั่นน่ะสิ ไม่
ชอบน่าจะเป็น นั่นน่ะสิ แล้วทำไมมันไม่แบบขามันไม่ทิ่มลงไปเลยหรือว่ามีอะไรมาค้ำมันอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิตอนแรกหนูก็ไม่สงสัยแล้วค่ะพี่พอพี่พูดปุ๊บหนูก็ชักเริ่มสงสัยต้องถามแม่
เอา
ต้องถามแม่แล้วพี่โน้ตสงสัยว่าทำไมร้านถึงลอยขาไม่ถึงพื้น
นี่อยากรู้จริงๆนะเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกว่าคืนนี้กลับไปจะนอนไม่หลับเลยอ่ะ
ตอนแรกเราก็จะต่อให้แต่แบบมันไม่กระดกอะไรก็เลยไม่ต่อ
อ๋อตอนแรกจะต่อให้แต่มันไม่ได้กระดก ก็เลยไม่ต่อ ครับก็เป็นดีไซน์สไตล์อุทัยธานีนะครับ ก็เจ้าของร้านนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบแน่ชัด นี่คือความพิศวงของร้านเจ๊ดาปลาลวกซึ่งถ้าคุณพิมพ์เข้าไปนะฮะ ว่าร้านอาหารอร่อย top 10 ของอุทัยเนี่ยเจ๊ดาจะเด้งขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆนะครับ ถ้ามาที่นี่อยากให้เลือกเก้าอี้นั่งตรงมุมนี้นะฮะนั่งตรงนี้แล้วหันหน้ากลับไปที่ร้านนะครับ ถ้ากล้องผ่านแผนสายตาผมไปก็จะเห็น จุดที่น่าสนใจมากๆตรงนี้ครับ ผมจะหาผ้ามาผูกไว้แล้วกันนะฮะว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวของผม จะเอาผ้าสามสีมาผูกตรงนี้นะฮะ
1 2 3
จุดชมวิวนะฮะตรงนี้
เอาไปเลยเหรอ310 310ก็เดี๋ยวรออีกแบบได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเล่น
คือมันเป็นแบบว่าปริศนาธรรม
คนจะสนใจตรงนี้มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่
ถ้าพี่แบบ
ตรงนี้นะ แล้วก็เริ่มเอาม้าลายไก่มา
ภูมิใจในจุดชมวิวของตัวเอง ภูมิใจในจุดชมวิวตัวเอง
ทำไมเขาไม่เอาอะไรมาลองให้มันเสร็จเรื่องเสร็จราว แล้วกูจะไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยโชคดีนะคุณ
พี่หล่อจังเลยพี่หล่อจังเลย
มันมืดมันมืดน้องอย่าไปไว้ใจนะมันมืดพี่ออกได้เฉพาะกลางคืนนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณครับ เธออย่าลืมไปดูจุดชมวิวตรงนั้นถามเจ้าของร้านว่าจุดชมวิวพี่โน๊ตอยู่ไหนเธอไปถามเขานะเธอไปถามเขา